ตำแจ่วพริกดิบนะคะตำแจ่วพริกดิบค่ะเพิ่งเสร็จค่ะ สดๆเลยค่ะแจ่วพริกดิบ by จุ๋มศรี แจ่วค่ะแจ่วตำแจ่วอีกแล้วค่ะมื้อนี้คุณน่ะ หลายคักหลายแน่ค่ะมากินกับกันจ้า ค่ะน้ำพริกเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริก เขาเรียกอย่างพริกดิบนะคะน้ำพริกพริกดิบนะคะ ใส่ปลาร้าค่ะ ความอร่อยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็ตามที่ออเดอร์นะคะมีคนออเดอร์มานะคะ จุ๋มศรีก็เลยจัดให้ค่ะ มีขนาดด้วยนะคะขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ สีสันเพิ่งทำเสร็จนะคะ ข้าวเหนียวก็เพิ่งนึ่งเสร็จนะคะ ร้อนๆเลยค่ะเหลือแต่ผักลวกนะคะกับนึ่งปลานะคะ ไปกินกับผักลวกและนึ่งปลานะคะอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ จุ๋มศรีฝากขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมและก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จุ๋มศรีในคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ